สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มีสูตรเลขสี่ทิศ ให้ท่านรับชมอีกสูตรหนึ่งครับ สำหรับสูตรเลขสี่ทิศของรัฐบาลไทยเราครับ มาดูกันครับว่าสูตรจะเป็นแบบไหน จะขอเริ่มจาก งวดนี้ก่อนครับ แปดหกเจ็ดนี่ครับ บวกกันลงมาครับ แล้วก็เอาสี่บวกสามนี่ก็ได้เจ็ด เจ็ดนับเพิ่มไปห้าครับ ก็จะได้สิบสองได้สองครับ ให้บวกเพิ่มไปห้าครับ เจ็ดห้าได้สิบสอง ได้เลขสอง ทีนี้เราก็จะมาตั้ง เลขสี่ทิศครับ สอง สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สอง จากงวดแรกที่เราทำให้ดูคืองวดวันที่สิบหก สิงหาเลขก็จะออกวันที่ หนึ่งกันยา เลขที่ออกก็คือหกศูนย์หกเก้าสี่ ถามว่าสี่ทิศนี่เข้าศูนย์หกตรงไหน ดูแล้วจับคู่ไม่มีศูนย์หกครับ แต่ผมจะให้ท่านดูแถวล่างนี่ครับ แถวที่ได้หกหนึ่งครับ หกหนึ่ง เราเอาหนึ่งตรงนี้ครับนับเพิ่มไปเป็นสองลดแต้มมาก็เป็นศูนย์ ตรงนี้มีหก นับเพิ่มไปก็เป็นเจ็ด ก็จะได้หกกับเจ็ดอยู่หลักหน่วยครับ มาดูการจับคู่ครับ จะได้ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองหก สองเจ็ด ได้เลขอยู่หกชุดครับ ก็ เลขที่ออกก็คือ หกศูนย์หก ได้ศูนย์หกครับ นี่ครับศูนย์และก็ตรงนี้หก ต่อไป เราก็จะเอาหกศูนย์หกตรงนี้ตั้งต่อครับ ได้หกหก ได้สิบสอง สิบสองนับเพิ่มไปห้าก็เป็นเจ็ดครับ จะได้เจ็ด เราก็เริ่มต้นตรงที่เลขเจ็ดครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง แล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด งวดวันที่สิบหกกันยา เลขออกอะไรครับ ออกหกหกสองสามเจ็ด ได้ตรงนี้สามเจ็ดสองตัวล่างคู่หนึ่ง เลขก็ออกไปที่หก หกสอง สามเจ็ด และตรงนี้ครับ หกนับเพิ่มก็เป็นเจ็ดลดแต้มก็เป็นห้า หนึ่งนับเพิ่มไปเป็นสอง จับคู่ครับ เริ่มจากห้าหนึ่งห้าสองไปครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง เลขก็เข้าไปที่หกสอง นี่ครับ และตรงนี้ก็ได้สามเจ็ดล่างไปคู่หนึ่ง แต่หกชุดนี่มีหกสองตรงนี้ครับ งวดแรกได้ศูนย์หก งวดที่สองได้หกสอง ต่อไปก็เอาเลขหกหกสองนี่คำนวณต่อครับ ได้สองได้แปด สองบวกแปดได้ศูนย์ นับเพิ่มไปห้าก็เป็นห้า ได้ห้าครับ ทีนี้เราก็ห้ามา ตั้งเลขสี่ทิศครับ ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ทีนี้เราก็เอาตัวนี้ครับ คู่ล่างเนี่ย สี่นับเพิ่มไปเป็นห้า ลดแต้มมาก็เป็นสาม เก้านับเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็นศูนย์ เราจะเอาศูนย์กับเก้าเป็นอยู่หลักหน่วยครับ จับคู่ก็เริ่มจาก สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์ งวดถัดมาเลขออกอะไรครับ หกหกห้าห้าเก้าก็เข้าไปที่ล่างครับห้าเก้า มันลงล่างครับงวดที่สามลงล่าง เลขที่ออกก็คือหก หกห้า ห้าเก้า ก็เข้าไปที่ห้าเก้าตรงนี้ครับ งวดต่อไปเอาหกหกห้าห้าเก้าคำนวณต่อครับ ได้สอง ได้หนึ่ง ได้สาม สามบวกเพิ่มมาอีกห้าก็เป็นแปด เอาแปดมาตั้งครับ แปด ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราเอาคู่ล่างนี่ครับ หก เจ็ดก็เป็นแปดลดแต้มก็เป็นหก อันนี้มีสองลดบวกเพิ่มก็เป็นสาม หลักหน่วยคือสามกับสองครับ เลขที่ออก สิบหกตุลาที่ผ่านมา เลขออกอะไรครับเก้าหกสองศูนย์ศูนย์ นี่ครับหกสอง จับคู่ครับ ก็จะได้หกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม เลขเข้าไปที่หกสองครับ งวดที่สี่นี่มาบน มาบนต่อเลยครับ ต่อไปครับ งวดที่หนึ่งพฤศจิกาครับ ก็เอาเก้าหกสองเนี่ยแหละครับ เก้าหกสอง เก้าหกเป็นสิบห้า หกสองได้แปด ห้าบวกแปดได้สิบสาม สามนับเพิ่มไปอีกห้าก็เป็นแปดครับ ได้แปดเหมือนเดิม นี่ครับ ได้เลขชุดเดิมเหมือนงวดที่แล้วเลย จับคู่ก็จะได้แบบนี้แหละครับ จะได้อยู่หกสอง อันนี้ ลดแต้มก็เป็นหก เพิ่มก็เป็นแปด ก็เหมือนเดิมครับเลขตัวเดิม บวกเพิ่มก็เป็นสามจะได้หกสองหกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสองแล้วก็ แปดสาม สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง ทับสิบเอ็ดครับ ทับหกเจ็ดสำหรับเลข สี่ทิศครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาเลขสี่ทิศมาฝากทุกทุกท่านครับสำหรับรัฐบาลไทยเราครับก็ เอาไปลองพิจารณาดูครับเพื่อเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งครับ มีเลขอยู่ หกชุดครับ แต่หกชุดนี้มีคู่หนึ่งครับ ที่จะมา คลิปนี้ก็ เอาแนวทางเลขสี่ทิศมาฝากทุกท่านแค่นี้ครับก็ขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ